วันนี้นะครับมาถวาย ปัจจัยนะครับสมทบ สร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับนะเสียงมาเนาะ เมื่อกี้ระบบมันตัด นะครับระบบมันตัดแล้วก็มัน ตัดไปหมดเลยนะ ก็เลยทำการ สิ้นสุดแล้วก็ไลฟ์ใหม่นะครับ สิ้นสุดไลฟ์ใหม่เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปส่องอ่างน้ำมนต์นะครับ อย่างเมื่อกี้นะเสียงเดี๋ยวขอดูยอดอีกทีหนึ่งหลวงพ่อเมื่อกี้มันตัดนะครับ ยอดตามนี้นะครับทุกคนที่ร่วมบริจาค ทำบุญกับอาจารย์นะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะเมื่อกี้ อาจจะไม่มีเสียงนะครับนะก็ตามนี้นะตัวเลขก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคดูอาจจะมาวันนี้ฮานอยมาเลก็ว่าได้ นะครับประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยว ไปส่องอ่างนะครับ เพื่อให้ สมาชิก FC นะครับดู ก่อนที่จะไปไหว้ขอ ท้าวเวสนะครับท้าวเวสสุวรรณนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ซึ่งทางวัดได้ทำการเปิดเนตร ไปเมื่อวันที่31นะครับ มาเต็มๆ3ตัวนะครับ495เดี๋ยววันนี้จะไป ขอนะครับ นี่คือท้าวเวส ดูไกลอยู่นะครับ ตั้งเสร็จแล้วท้าวเวสนะครับอยู่มุมโน้นนะครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปไหว้นะ สวัสดีครับแล้ววันนี้นะครับพามาส่อง อ่างน้ำมนต์นะครับอติสำเภาทอง นะ มาส่อง อ่างน้ำมนต์นะครับว่า เป็นตัวไหน นะครับนะว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวจะให้ทุกคน ได้เห็นกันนะครับได้เห็นกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเห็นแล้วจะได้มีโชคมีลาภนะ อ่างน้ำมนต์นะครับมัน นะ มีเลขของอาจารย์เลยนะครับทุกคนกอดกันเลย อันนี้คืออ่างน้ำมนต์อติสำเภาทองนะครับวัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีอันนี้มี ก้อนนี้มี2ตัวและก้อนรวม นะครับ เห็นเป็นตัวไหนทุกคน ลองพิมพ์ตามที่ทุกคนเห็นดูนะครับ เห็นเป็นตัวไหน เนี่ยมีสองก้อนนะครับ วันนี้น่าจะชัดเจนเหมือนที่อาจารย์มา ส่องครั้งก่อนให้ดู ที่เป็น3553ที่ออก53เนาะ วันนี้เป็น ตรงกับนะใครอยู่ห้องไลน์ของอาจารย์ก็จะร้องอ้อนะครับ ตรงกับเลขธูปของอาจารย์ นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปจะพาขึ้นไปของหลวงปู่ อันนี้คือของ อติสัมภทองนะครับอติสัมภทอง นะเดี๋ยวเราค่อยไปขอ ท้าวเวสเนาะนะเราไปขอท้าวเวสนะครับในฐานะที่เรา มาร่วมนะ สร้างนะครับเผื่อได้มีโชคมีลาภเดี๋ยวอาจารย์พาไปดู ของหลวงพ่อนะของหลวงปู่นะครับของหลวงปู่สุด ของพ่อปู่สุด เผื่อมีโชค สวยไหมมีตัวไหนนะ งวดนี้ใช่ไหมครับ งวดที่แล้ว
แหมเรื่องนี้เขาอาจ
งวดที่แล้วใช่ไหม94ยังอยู่ใช่ไหม
94 ก็14หมายเลข1
ดูสีแดงๆทำไมแปลกแปลกตาสีทำไมต่างจากเพื่อน หรือจะเป็นสีนี้
ขันนู้นล่ะคะใส่ยัง ขันนู้นจะสีแดง
นี่เลขแดงมันมาชมพูนี่มาปะปน นี่จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือของ หลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่เนาะ นะครับ เดี๋ยวจะไปขอท้าวเวสนะครับ
ก็อาศัยเราตรงในเต็นท์ในศาลาเนี่ยนะฮะ ก็ช่วยบังลมไม่ได้
น้องเขาค่อยมา
อืม
เดี๋ยวขอปักธูปก่อนแล้วค่อยไปปลูก
โอเค พ่อไปไหน อ๋ออยู่นู่น
ไหว้นั้นยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวขอ
มา
ก็ขอเชิญไหว้พระกันก่อนนะฮะ เดินลอดซุ้มเข้ามาเลยเนี่ย ซ้ายมือครับดอกไม้ธูปเทียน สุดแท้แต่ศรัทธานะจุดธูปจุดเทียนหน้าวิหารนี้
เดี๋ยวจะทำการขอ
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโชคดี
สัญญาณผิด
แต่ต้องการสองชุดก็ยกมาสองผ่านสามชุดก็สามผ่าน
มาแล้วครับทุกคนเอ้ยเป็นเลขของเรา
ใช่
โอ้
เพราะชุดก็คือทั้งผ่านนั่นแหละ
เลขปังไงเน็ตมันเลยหลุด
เป็นอภินิหารนะครับก่อนเลขตัวที่สองจะมาเนี่ยนะครับเต็มเต็มเลย
ใช่
อย่าเชิญนั่งเก้าอี้
นะครับ เลขสูตรของอาจารย์ที่อาจารย์ฟันไปเม็ดเดียวนะครับใครดูไลฟ์สดของอาจารย์เมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมาเนาะวันพุธวันศุกร์เนี้ยนะ เพราะนั้น ท้าวเวสสุวรรณนะครับจงนะท่านคงจะ
ให้ดูให้ดูเตือนนะ
ดลบันดาลให้พวกเรามีโชค
ตั้งนะโมพร้อมกันนะพร้อมอย่างครับ
ร่ำรวย ไปด้วยกันนะครับมาเต็มๆนะครับ
ตั้งนะโมพร้อมกันนะ
ตั้งจิตอธิษฐาน
น้ำยาย
เฮ้ยอากอนเจ็ด
เจ็ดเหรอ
ครูบาอาจูารย์
ด เจ็ดมาน่าจะเป็นเจ็ดนะครับ 457
ทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร
457นะครับทุกคน 457 น่าจะเป็นเจ็ดเป็นตัวอื่นคงไม่ได้แล้วล่ะนะครับก็
และเทพยดาทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ ช่วยกันยกประเคนหลวงพ่อครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะทุกคนนะขอให้
ได้มาด้วยกันก็ขอ
มาขอให้โดนนะครับขอให้มาขอให้โดนเด้อทุกคนนะครับ
ด้วย
อ่า
เป็นตัวอื่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอถ่าย
ไหว้พระกันครับ
ให้หน่อย
457
เชิญดอกไม้ธูปเทียนครับ
457นะครับทุกคน457เนาะ
มาหยิบที่กรวดน้ำครับตั้งใจกรวดน้ำนะ
โอ้เป็นจังหวะที่ทางวัดละ ตีของโอ้ สงสัยคงจะดังแล้วแตกแล้วล่ะนี่ของเรา